สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีเมถุน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมถุนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วที่เกิดในราศีเมถุนมาดูกันว่าความรักในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอโทษด้วยที่ทำคลิปให้ช้า หก ราศีสุดท้ายของคนมีคู่ทำให้ช้าสักนิดนึงไม่ได้อัดรวดเดียวจบนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ อ่ะ มา ราศีเมถุนนะคะ คนที่มีคู่แล้วคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีเมถุนในช่วงเดือนเมษาเป็นอย่างไรบ้าง ดูที่ดูเนี่ยเป็นภาพรวมทั้งผู้ผู้หญิงและผู้ชายได้นะคะ ผู้ชายบางคนเข้ามาดูอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นของผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่าเปล่านะคะ เป็นของผู้ชายเป็นภาพรวมเลยนะคะ ผู้ชายผู้หญิงได้หมด เพียงแต่ว่าหมอดูเนี่ยอาจจะใช้ศัพท์หรือคำพูดหรือว่าความรู้สึกที่เป็นผู้หญิงหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจ feel ผู้ชาย ถ้าอย่างไรก็ลองเอาไปแปลงเป็น feel ผู้ชายดูนะคะอ่ะงั้นมาดูกันนะคะว่าราศีเมถุนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วมีตกลงกันแล้วเป็นแฟนคบกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วหรือไม่ไม่เกี่ยวนะคะ คือคนที่มีคู่แล้วที่เกิดในราศีเมถุน ความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปคนโสดทำให้เสร็จหมดแล้วในเดือนเมษายนย้อนลงไปดูได้นะคะเอามามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ ภาพรวมความรักของราศีเมถุนในเดือนเมษายนค่ะอ่ะขึ้นไพ่ภาพรวมให้ดูแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะที่เห็น The Death แต่มันก็น่าตกใจพอสมควร เอ๊ะยังไงเนี่ยอ่ะไพ่ The Death ก่อนเลยไพ่ The Death คุมเรื่องราว เอ้ยไพ่ The Death เป็นไพ่ตัวตนเลยนะ ช่วงนี้ของราศีเมถุน และแถมมีไพ่อารมณ์หงุดหงิดอยู่ในความสัมพันธ์ ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นนี่น่ากลัวตรงที่ว่าราศีเมถุนอาจจะต้องพบเจอการจบค่ะ รู้สึกว่าอยากจบแล้วอะหรือไม่ก็สถานการณ์มันจบ มันจบที่จะต้องคบกันในบางคู่ไม่ได้ถูกบอกเลิกนะ ไม่ได้หมายถึงถูกบอกเลิกอะไรแบบนั้น แต่คือมันมีความหงุดหงิดใส่กัน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ต่อกันในเดือนนี้ในราศีเมถุน แล้วมันก็เลยนำพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบเพื่อน คือไม่ได้คุยกันว่าเลิก อาจจะไม่ได้คุยกันว่าเลิก อาจจะไม่ได้บอกเลิก อาจจะไม่ได้ทำในลักษณะที่ว่าเลิกกัน แต่ว่าถอยออกมาทำตัวเป็นเพื่อนกันไปก่อน เพราะว่าไพ่ใบนี้ The Justice เนี่ย คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคิด กลั่นกรองมาอย่างดี ไม่ใช่อารมณ์ล้วนๆ เพราะฉะนั้นราศีเมถุนนะคะ เรียกได้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อน หรือยังเป็นแฟนกันอยู่ แต่ถอยออกมาให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบเพื่อน น่าจะดีที่สุดสำหรับคู่เรา มันเป็นการคิดมาแล้วแบบรอบคอบ ไม่ได้ใช้อารมณ์ คุณจะเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าคุณยังติดต่อสื่อสารกันตลอดนะ ติดต่อกันบ้าง ทำตัวเป็นเพื่อนกัน แต่อารมณ์มันหงุดหงิดใส่กันอยู่แล้วล่ะในช่วงนี้เป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วอาจจะพบเจอความรู้สึกแบบนี้หรือเรื่องราวแบบนี้ค่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของราศีเมถุนในเดือนเมษายนเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้ เขาคิดอย่างไรดูไพ่นะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่า เขาขาดความรัก ไพ่ตัวตนของเขาคือขาดความรักนะ ไพ่ห้าเหรียญดูสีเสื้อผ้าขาดวิ่น ถ้าหมายถึงความรักแปลว่าเขารู้สึกขาดความรัก คนรักไม่สนใจไม่เหลียวแลเขา แล้วก็ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดมันเป็นไพ่ของ Chariot ซึ่งมันแปลว่าปากเสียงทะเลาะกันแบบรุนแรงด้วยการใช้อารมณ์ใส่อารมณ์ซึ่งกันและกัน และสิ่งนี้แหละที่เขาขาดความรักที่เขารู้สึกว่าทะเลาะกันบ่อยๆในช่วงนี้ใส่อารมณ์รุนแรงต่อกัน มันทำให้เขารู้สึกลังเลเหลือเกินเกี่ยวกับความรักทั้งๆที่เขาก็รู้สึกถึงความจริงใจ และตัวเขาเองก็มีความรักความจริงใจความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณ ต่างฝ่ายต่างมีให้กันเขาก็รู้สึกแต่เขาก็ไม่มั่นใจในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำออกมาทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะแข็งก้าว เพราะว่าเขาต้องการที่จะแก้ปัญหาให้เด็ดขาดแค่นั้นเองนะคะสำหรับคู่ของชาวราศีเมถุนเขาเป็นแบบนี้รู้สึกแบบนี้นะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมถุนเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ขึ้นไพ่ภาพรวมให้ดูแล้ว ชาวราศีเมถุนชอช้างสระอาวอแหวนนะไม่ใช่สาว คนราศีเมถุนคะคุณน่ะ รู้สึกเหมือนคุณถูกตำหนิคือคุณถูกตำหนิ ถูกเหยียดหยาม ถูกว่ากล่าวด้วยคำรุนแรง หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีข้อตำหนิมากมายขนาดนี้เลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือความรู้สึกของคุณ มันอยู่ที่ไพ่ตัวตน แล้วการที่คุณถูกตำหนิแบบเนี้ย เป็นเพียงเพราะว่ามีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะ ทำให้คุณกลายเป็นคนถูกตำหนิได้ขนาดนี้เลยเหรอ คุณรู้สึกแย่กับการที่คุณถูกตำหนิ เพียงเพราะว่ามีคนเข้ามาสนใจให้ความสำคัญกับคุณเยอะ คุณก็เลยรู้สึกอยากจะเดินหนีไปจังเลย แล้วก็รู้สึกอึดอัดมากๆ เพราะคุณทำอะไรไม่ได้ คุณเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะ สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะถูกตำหนิ คุณจึงอึดอัดมาก และคุณแก้ปัญหาด้วยการที่รู้สึกอยากจะเดินหนีไป คุณจะเดินหนีไปหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินหนีไป แต่ไพ่บทสรุปยังเป็นสิบเหรียญค่ะ สิ่งที่คุณกังวลมากที่สุดและ และอาจจะรู้สึกว่ามันยังคงอยู่และมันยังดีมากๆ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา สิบเหรียญเนี่ยคือดีที่สุดในความสัมพันธ์ คือเหนียวแน่นมาก ไม่มีใครที่จะเข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณถูกตำหนิอย่างรุนแรงทั้งๆที่คุณไม่ได้คิดว่าจะให้ใครเข้ามา คุณยังสนใจเขามากๆ และให้ความสำคัญของเขากับเขามากๆ คุณยังรู้สึกว่าคนนี้สามารถที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แล้วไปด้วยกันอย่างยาวนานได้ มันจึงทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะ ราศีเมถุน อ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างเขาเรียกว่านานาจิตตังนะ อีกฝ่ายก็รู้สึกขาดความรัก อีกฝ่ายก็มีคนมาสนใจมาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดอะไรแบบเนี้ย ถ้าหันหน้ามาคุยกันน่าจะดีขึ้น งั้นมาดูกันค่ะว่า แล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีเมถุนควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ อ่ะ ขึ้นไพ่ภาพรวมให้นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่แนะนำอย่างนี้ค่ะว่าไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ The Devil เลยนะ แปลว่าต้นเหตุสาเหตุจริงๆเนี่ยมันมาจากความรักที่ผิดศีลธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าสาเหตุคือมันทะเลาะกันเรื่องนี้ กลัวว่าอีกฝ่ายจะมีอีกคน กลัวว่าจะมีเรื่องชู้สาว กลัวว่าจะรักคนอื่นอะไรแบบเนี้ย เออ ไอ้สาเหตุแบบนี้นี่แหละค่ะ อ่า ที่มัน ที่มันเป็นสาเหตุเพราะมันคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด อ่า ไพ่บอกว่าราศีเมถุนคะ เรื่องพวกนี้ ให้คุณปฏิเสธออกไปให้หมด ไพ่ปฏิเสธอยู่ในบทสรุป เรื่องเกี่ยวกับ The Devil นะ เรื่องไม่ดีผิดศีลธรรมเกี่ยวกับความรัก ให้คุณปฏิเสธมันออกไปให้หมด คือถ้าใครเข้ามาหาคุณมากๆ แล้วคุณพอจะรู้ รู้หรือไม่รู้ก็ช่าง ให้คุณปฏิเสธ เพราะว่ามันเป็นเรื่องรักที่ผิดศีลธรรม เมื่อคุณปฏิเสธแล้วมันจะดีขึ้น เพราะว่าเรื่องเหล่านี้แหละ ที่มันทำให้คุณทะเลาะกันละหองละแหง และมันดูเหมือนว่าคุณมีอะไรปิดบังหรือคบซ้อนหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณทำได้ ความรักของคุณจะกลับมาเหมือนเดิม กลับมาดีต่อกันเหมือนเดิมนะคะ นี่คือคำทำนายของไพ่ในเดือนเมษายนสำหรับราศีเมถุนที่มีคู่แล้วสำหรับคนโสดเปิดต่อไปได้เลยค่ะ ย้อนดูค่ะ คนโสดทำไว้ให้แล้วนะคะสำหรับราศีเมถุน ขอบคุณมากๆที่อดใจรอและบางคนรอไม่ไหวเข้ามาดูส่วนตัวแทนก็ขอบคุณมากค่ะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณมากๆค่ะ